สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Motorola GP 3288 Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola GP 3288 Plus นะครับตัวนี้รองรับ 3 ย่านความถี่ ก็คือ 1 ย่านดำ 2 ย่านแดง 3 ย่าน 400 นะครับรองรับ 3 ย่านความถี่ วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมา ปึ๊บ ถ้ามาเจอหน้าจอแบบนี้นะครับก็คือ 144 900 001 ก็คือหมายความว่าอันนี้มันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับเราจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับ ต้องเอา 001 ออกก่อนนะครับวิธีเอา 001 ออกนะครับให้กด P2 นะครับให้มันเป็นVFO แบบช่องข้างล่างนี้นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้มัน 001 นะครับโดยกด P2 นะครับเพื่อเข้าโหมด Memory ครับปุ๊บ อันนี้มันอยู่โหมดข้างล่างนะครับมันอยู่โหมดข้างล่าง ให้อยู่โหมดนี้โหมด main นี้นะครับ ตัว P นี้ก็คือหมายความว่าสลับบนสลับล่างนะครับAB นั่นเองนะครับเนี่ยครับ AB นะครับเนี่ยครับ เลือกความถี่นะครับ เลือกช่องความถี่นะครับ ทีนี้เราจะเอา 001 ออกก็กด P2 นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะอยู่ในโหมด VFO ทีนี้เราก็ใส่ความถี่ตามต้องการ ผมสมมุติจะกด 168 168 475 นะครับอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ475 นะครับ วิธีบันทึกช่อง ให้ทำแบบนี้นะครับกดโอเค1ทีครับปุ๊บเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับอันนี้มันเมนู 00 นะครับกดลูกศรขึ้น ไปเมนูที่ 2 นะครับเมนูนี้เลยนะครับเห็นไหมครับมันจะมี ช่อง 1 ช่อง 2 อยู่เห็นไหมครับถ้าเจอในกรณีนี้นะครับ CH เนี่ยครับ คือหมายความว่าช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับเราต้อง บันทึกทับไม่ได้นะครับเราบันทึกทับไม่ได้เครื่องมันไม่ยอมนะครับเราต้องไปทำการลบนะครับวิธีลบก็กดเข้าเมนูเหมือนเดิมเนี่ยครับกดเข้าเมนู อันนี้เมนูที่ 2 กดลูกศรขึ้นนะครับเพื่อจะลบก่อนนะครับมาเมนูdelete นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็กดเพื่อกดโอเคเพื่อทำการลบนะครับเราจะลบช่องไหนเห็นไหมครับ2 3 4 5เนี่ยครับที่มี CH อยู่เนี่ยก็คือหมายว่า ช่องของมันได้ถูกบันทึกแล้วนะครับผมสมมุติผมจะเอาไว้ผมจะลบช่องที่1นะครับผมจะลบช่องที่ 1 ก็ให้กดโอเค1ทีครับปุ๊บยืนยันการลบนะครับเรียบร้อยเห็นไหมครับ001 ก็คือ ช่องมันว่างนะครับทีนี้ เราก็ทำการบันทึกนะครับอันนี้เมนูที่ 3 เราก็กดลงนะครับเป็นเมนูที่2นะครับ ปึ๊บ กดลงนะครับเมนูที่2นะครับปึ๊บเมนู Mem CH นี่นะครับเสร็จแล้วก็กด โอเค1ทีปุ๊บ เพื่อจะเลือกช่องเห็นไหมครับ กดลูกศรลงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ช่องที่เราจะบันทึกเนี่ยครับอันนี้มันบันทึกได้ทั้งหมด256ช่องนะครับโอ้เหลือเฟือนะครับตัวนี้ทีนี้ผมจะเอาไว้ ช่องที่1ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ให้กดโอเค1ทีครับปุ๊บ เรียบร้อยครับทีนี้ก็กด back กลับคืนนะครับปุ๊บ ทีนี้เราจะมาดูว่า168475นี้มันอยู่ช่องที่1ไหมนะครับ ให้กด P2 1ทีครับนี่ครับกด P2 1ทีก็คือเข้าโหมด Memory เห็นไหมครับเนี่ย ได้เลยเห็นไหมครับ168475คือช่องที่1นะครับช่องที่2นะครับเวลาเราจะบันทึกก็ เอา P2 ออกนะครับกด P2 นะครับก็คือ เอาให้มันอยู่โหมด VFO นะครับช่องที่2ที่3ที่4ที่5ทุกครั้งนะครับ บันทึกช่องบนเสมอนะครับ จำไว้นะครับ อย่างช่องที่2เราจะมาบันทึกช่องล่างนี้ไม่ได้นะครับ บันทึก ข้างบนทุกครั้งนะครับ นะครับทีนี้นะครับ การใช้งานนะครับถ้าเราจะวอตัวล่างนะครับถ้าเราจะวอตัวล่างเราก็กด P1 นะครับนี่ครับปุ๊บ มันจะขึ้นเมนเห็นไหมตรงนี้มันจะขึ้นเมนนะครับถ้าเราจะกดช่องบนก็กด P1 เห็นไหมครับ P1 ก็คือ AB นั่นเองนะครับ กด1ก็ B กดอีกทีหนึ่งก็ A ครับง่ายๆนะครับวิธีบันทึกช่องก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater นะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ